สวัสดีครับวันนี้แอดมินก็จะมา แก้ปัญหาการเชื่อมต่อระหว่างตัว ส่งสัญญาณ Wireless HDMI นะครับไร้สายนะครับยี่ห้อ LEMORELE หรือเปล่า <laughs> นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่ส่งสัญญาณ HDMI ไร้สายนะครับเอามาใช้ในงาน stream ไลฟ์สดนะครับซึ่งปัญหาก็คือ ที่จริงแล้ว เปิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับทางโรงงานตั้งค่ามาให้แล้วว่า เป็น ช่องสัญญาณที่36นะครับ Channel 36แต่เมื่อวานเนี่ย วันก่อนนะครับวันที่ stream งานกีฬาไปเนี่ย ช่วงบ่ายจะเป็น เหลือแค่3กล้องนะครับเพราะว่าตัวนี้มีปัญหาผมนั่งเซตนั่ง reset นั่งเปลี่ยน Channel นะครับเปลี่ยนคุณภาพ สัญญาณอะไรต่างๆแล้ว หลายรอบก็ไม่ได้นะครับทีนี้ไปเจอ ค้นหาดูวิธีแก้ก็ไปเจอช่องของ RY Solution นะครับก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ก็จะมา บอกปัญหาแล้ววิธีแก้ไขนะครับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นราคาย่อมเยานะครับหลักพันต้นๆนะครับถ้าเราจะเอาของดีไปเลยก็จะเป็นพวก Hollyland อะไรพวกนี้เพราะนั้นก็จะเป็นยี่ห้อที่ มีคุณภาพสูงนะครับแล้วราคาก็จะ สูงตามไปด้วยนะครับผมก็เลือกใช้ที่ เราเอามาแค่เรียนรู้ครับเราไม่ได้ไปรับงานอะไรที่จริงจังนะครับแค่ ทดสอบระบบนะครับก็จะเป็นตัว TX นะครับ Transmission ก็ Transmission นะ ก็คือส่งนะครับส่ง TX นะครับส่งแล้วก็ Receiver นะครับ Receive คือรับนะครับตัว RX เนี่ยรับนะครับ ส่งก็จะออกจากนะครับสัญญาณกล้องหรือสัญญาณอะไรก็ช่างนะครับเรา ไม่เอาไปปรับใช้กับทีวีก็ได้นะครับ ต่อจากโน้ตบุ๊กแล้วก็ไปติดกับทีวีไปติดกับจออะไรที่มันไกลๆครับ ตัวนี้เขาเคลมไว้ที่ประมาณ100 เมตร200 เมตรนะครับ ในที่โล่งนะครับทีนี้เรามาดูว่าปัญหามันคืออะไรครับแอดมินใส่เสาแล้วก็ติดแบตเตอรี่เข้าไปนะครับก็กดเปิด คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับก็ดูกันไปนะครับจะ booting ขึ้นมา ก่อนหน้านี้นะครับค่าโรงงานเนี่ยมันจะออกมาที่ช่องที่36นะครับ เปิดใช้ครั้งแรกนะ ทีนี้ เนี่ยครับ กำลังค้นหากันอยู่นี่ครับ Channel 36ไอ้ตัวเนี้ยเป็น หากันไม่เจอ นะครับไม่รู้ไปกดโดนอะไร ตั้งค่าตรงนี้เป็น Quality กับ Frequency ก็จะเป็นถ้าเราเลือก เราจะตั้งที่ตรงนี้นะครับตั้งค่า คุณภาพสูง นะครับกับ ระยะที่ใกล้แล้วก็เอา Frequency นี่จะเป็นระยะที่ไกลขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยววิธีตั้งค่าตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนนะตั้งค่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ตรงกลางแล้วก็มาที่นะครับ select mode นะครับ select mode ตรงนี้ แล้วก็เลือกนี่ครับ frequency quality ปกติถ้าผมเลือกอย่างเงี้ย ปุ๊บ สักพักหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ลองทำดูแล้วจะเปลี่ยนเป็นเหมือนกัน แต่ว่าปัญหาคือตัวนี้คือมันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ เนี่ยครับ ยังเป็นเหมือนเดิม Channel 36 อันนี้ Channel 000 นะครับ เปลี่ยน Channel นะครับ ผมก็ลองใช้ตัวรับนะ ตัวรับคลิกตรงกลาง แล้วก็มาที่ Switch Channel เนี่ย คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิก Switch Channel ปุ๊บ เมื่อก่อนผมคลิกอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น Channel อื่น เป็น Channel 40 นะครับเคยใช้ Channel 40 แต่ตรงนี้คือปัญหาคือหากันไม่เจอเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้รอสักเกือบ 2 นาทีถึง 3 นาทีนะครับ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ทำตัวนี้ก็ทำตัวนี้ก็ทำทำสลับไปสลับมา แม้กระทั่งกระชากแบตออกให้มันดับไปเลย ก็ลองทำ reset นี่ครับตรงนี้ reset ก็ reset แล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็เลยไปค้นหาเจอที่ช่อง RY Solution นะครับแกบอกว่าให้เสียบสาย HDMI นะครับตัวนี้ก็จะเสียบเข้าไปที่ปลายทางนะครับแต่ว่าในที่นี้ก็คือมาเสียบที่ตัวนี้ in นะครับ อันนั้นเป็น out นะ in ปึ๊บ แล้วก็พี่แกบอกให้ไป set channel เหมือนเดิมนะครับ switch channel เห็นไหมครับตัวนี้มันจะมีเมนู scene mode ด้วยนะครับ ผมลองเลือกดูสิปึ๊บช่อง36สวิตช์ปึ๊บดูนะทำฝั่งนี้ก่อน อันนี้คือยังไม่เคยลองนะครับ อันนี้คือลองแบบตอนนี้เลย หรือต้องทำพร้อมกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนยังไง เดี๋ยวถ้าได้การยังไงเดี๋ยวบอกนะครับอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น Quality แล้วนะครับถ้าเปลี่ยนเป็น 36 ก็น่าจะเป็น Potency แล้วสลับไปสลับมา น่าจะคุยกันอยู่อ่ะตอนนี้นะครับ มันเปลี่ยนแค่จาก Quality เป็น Frequency แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองฝั่งนี้แล้วกันนะครับลองฝั่งนี้เป็น Switch Channel ดูนะครับ ลองดูถ้ามันไม่ได้อีก เดี๋ยวจะลอง Switch Channel พร้อมกัน อันนี้ฝั่งซ้ายไปแล้วยังไม่ได้ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งรับ เมื่อกี้ฝั่งส่งทำไปแล้ว เปลี่ยนแค่ตรงข้างล่างนี้โหมด เปลี่ยนแค่โหมดตรงนี้ แต่ฝั่งนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เลยมาทำฝั่งนี้ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผลปรากฏว่ายังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองพร้อมกันทั้งสองนะครับ Switch Channel Switch Channel นะครับหนึ่งสองปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เสียบ in อยู่นะครับ มาแล้ว ทำพร้อมกันครับเป็น1ช่อง153มาแล้วนะครับตอนนี้มาแล้ว น่าจะ ใช้งานได้แล้วเดี๋ยวต้องทดสอบหน่อย ตรงไหนวะเนี่ยไม่มีอะไรทดสอบ นะครับตรงนี้ก็ เพราะถ้ามันช่องแนวเดียวกันก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าเนี่ย เป็น Channel 53นะครับ เป็น153โอเคตัวนี้ตรงกันแล้วนะครับเป็น Frequency นะครับนี้ผมลองถอดใส่ HDMI นะครับเมื่อเราไปเจอ งานที่มันแบบอาจจะมีสัญญาณชนกับอันอื่นหรือว่าสัญญาณไม่ดีนะครับคิดว่านะ เราก็ต้องลองเปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่ตัวส่งแล้วกันนะครับลองดูตัวส่ง ลอง switch channel นะสวิตช์ปุ๊บผมกดปุ๊บเนี่ยครับ กดแค่ตัวส่งนะ แบบไม่มีสายเชื่อมนะครับ ไป40เห็นไหมครับอันนี้เปลี่ยนไป40แล้ว เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อวานเปลี่ยน channel ได้แต่ทีนี้ไม่รู้กดยังไงเมื่อกี้มันหายไปเลยอันนี้เป็น Frequency อันนี้เป็น Clarity นะครับ อันนี้ก็คือ channel ที่40เดี๋ยวพอลองเปลี่ยน channel อีกทีนึงกดอีกทีนึงอ่ะ โอ้ยลืมเปลี่ยนฝั่งนี้ เดี๋ยวอีกรอบนึงจะลองเปลี่ยนฝั่งนี้ดูได้ไหม อ๋อ ยังไม่กดโอเคนะครับ เมื่อกี้ผมกดเปลี่ยน channel ฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นตัวส่งนะครับทีนี้พวกเราจะลองเปลี่ยน channel ฝั่ง ตัวรับบ้าง มันจะเปลี่ยนให้ทั้งสองไหมดูนะครับ Switch Channel กดโอเค กำลังค้นหาอยู่ ตึ๊ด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  เมื่อกี้153เนาะแล้วก็มา40น่าจะค้นหา channel ที่ไม่มี เครื่องใช้ตัวอื่น ทำงานอยู่มั้งครับผมคิดว่านะคือสแกนหาว่าถ้าไปเจอความถี่ที่มัน channel ชนกันปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนให้อีกช่องหนึ่ง อัตโนมัติ นะครับคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะเมื่อกี้มันขึ้นไปถึง153แต่ถ้าโรงงานมาค่าโรงงานมัน36กดฝั่งนี้นะครับกดฝั่งตัวรับเนี่ยยังเป็น Channel 40 เหมือนเดิม ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวส่งนะผมขอลองอีกทีนึงนะครับ Switch Channel ขอเป็นช่องตัวส่งลองดูว่ามันจะเปลี่ยนไหม จะได้รู้ว่าเวลาเปลี่ยน Channel เนี่ยจะเปลี่ยนที่ตัวส่งหรือตัวรับไปแล้ว157 นะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนที่ ตัวส่งนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะใครที่มีปัญหาก็ลองดูตามนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ช่อง YouTube RY Solution นะครับที่เป็นคนเจอนะครับ ผมก็เอามา ทำต่อแล้วก็ ขยาย ปัญหาเผื่อมันมีอะไรที่มัน เกิดขึ้นนะครับ ประมาณนี้การเปลี่ยนช่องเป็นอะไรต่างๆนะผมก็เอาไว้ที่157แล้วกันนะครับ ขอให้ channel มาตรงกันนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ ปรับตัวนี้เป็น มานะครับ ก็เป็น frequency นะครับ ก็คือ ใช้ เอาระยะไกลนะครับ สัญญาณก็คุณภาพก็อาจจะ drop ลงมานิดนึง กับ Quality ก็คือ เป็นเรียกว่าอะไรคุณภาพสูงนะครับ โอเคครับก็ ขอบคุณนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ นี่คือด้นสดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ